มนุษย์ใหม่บนโลกใบใหม่ ครอบครัวที่รัก และแสงสว่างที่รัก พลังงานกำลังเร่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงกำลังมาอย่างรวดเร็ว โลกและมนุษยชาติมีความท้าทายตามการเปลี่ยนแปลง และพลังงานที่เข้ามา เทวดาและหมู่สวรรค์ทราบดี พระเจ้าจึงได้เริ่มเคลื่อนพลังงานไปรอบๆ เพื่อให้พลังงานสามารถมายังโลกโดยอย่างทั่วถึงกัน ในขณะเดียวกัน การย้ายพลังงานที่เข้ามา ยังช่วยให้แผนการของพระเจ้าก้าวหน้า และการจัดตั้งรัฐบาลของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก ณ วันนี้ของการจัดตั้งรัฐบาลของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก เป็นจุดสนใจหลักของพระเจ้า และการปฏิบัติการทั้งหมด กระบวนการดำเนินไปอย่างราบรื่น ประเทศต่างๆบนแผ่นดินโลก เคยได้ยินข่าวสารและการเรียกจากสวรรค์ กลุ่มวิญญาณบางกลุ่มกระตือรือร้นและเริ่มดำเนินการ เพื่อจัดตั้งรัฐบาลศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ยังมีประเทศและกลุ่มวิญญาณที่ยืดเยื้อ ไม่ต้องการละทิ้งระบบเก่า เพื่อสิ่งนี้ เหล่าเทพมีกองกำลังพิเศษ กองกำลังเฉพาะกิจนี้จะจัดการกับกองกำลังต่อต้านเหล่านี้ทีละคน ในที่สุดรัฐบาลทั้งหมดบนโลกจะได้รับการอัปเกรดเป็นรัฐบาลของพระเจ้าแผ่นดินโลกใหม่มิติที่ห้า นั่นคือพระราชฎีกาของพระเจ้า และแผนของพระเจ้ามีชัยเสมอ เนื่องจากพระเจ้าได้เริ่มต้นยุคใหม่ พระบิดา พระมารดา ได้เป็นผู้นำกระบวนการสร้างไกอาใหม่ ดาวเคราะห์จึงรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอำนาจ มนุษยชาติกำลังปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานใหม่ และโครงสร้างพลังงานโลกใหม่ โลกใหม่เป็นไปตามกฎฝ่ายวิญญาณ หลักการชี้นำของโลกใหม่คือกฎฝ่ายวิญญาณ การใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลกใหม่ จำเป็นต้องมีจิตวิญญาณที่จะปฏิบัติตามกฎฝ่ายวิญญาณ และนั่นก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับมนุษย์ในอาณาจักรมิติที่สามแบบเก่า กฎแห่งจิตวิญญาณได้รับการปรับปรุงอย่างช้าๆ และแทบไม่มีใครรู้จักจากวิญญาณในโลกเก่า โดยพื้นฐานแล้ว หน้าที่เป็นมนุษย์ที่มีเจตจำนงเสรี โดยไม่มีการระลึกถึงกฎฝ่ายวิญญาณแต่อย่างใด วิถีชีวิตแบบนั้นย่อมมีผลตามมา บัดนี้วิญญาณได้ขึ้นสู่โลกใหม่ และพบว่าโลกใหม่ ชีวิตมนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยกฎฝ่ายวิญญาณ วิญญาณทั้งหมดถูกสร้างขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน และขอให้ทุกดวงวิญญาณ รักและเคารพไกอา และแม่ธรณี วิญญาณทั้งหมดต้องปฏิบัติตามกฎแห่งเหตุและผล วิญญาณทั้งหมดต้องปฏิบัติตามจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของตน วิญญาณเห็นความแตกต่าง และตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปรับตัว ในฐานะที่เป็นมนุษย์โลกใหม่ และเผ่าพันธุ์มนุษย์ใหม่ การใช้ชีวิตบนโลกใหม่ อาจเป็นเรื่องท้าทายสำหรับจิตวิญญาณ โดยเฉพาะวิญญาณที่ไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับกฎและหลักการทางจิตวิญญาณ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงขอให้ Lightworker ศึกษากฎฝ่ายวิญญาณ และปฏิบัติตามกฎเหล่านี้อย่างแข็งแกร่ง เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างราบรื่น นั่นคือส่วนสำคัญของแพ็กเกจการเลื่อนระดับ การเรียนรู้ การฝึกฝนกฎฝ่ายวิญญาณ เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่สวรรค์ และเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ใหม่ ถึงเวลาแล้วที่รัก วิญญาณถูกเรียกให้ฝึกฝนกฏฝ่ายวิญญาณ และฝึกฝนการเป็นมนุษย์ใหม่ นั่นคือข้อความความรักอันศักดิ์สิทธิ์ และพรแด่คุณคุณที่รักทุกคน